ยายก็นี่จะเฮ็ดแบบนี้เลยนะครับเนาะ ตัวนี้ก็หอมต้นงามเลยครับ ต้นสูงๆ เลยครับนี่ ต้นสูงแฮงเนาะครับเนาะท่านผู้ชม
หอมแดงนี่ผักกาดหอม
ตัวนี้ก็ผักกาด
ผักกาดหอมนี่ก็สิถอน
ผักกาดหอมเนาะครับเนาะนี่
สิถอน เดี๋ยวให้คนหนึ่งมาถอนต่างหาก
เดี๋ยวให้ป้ามาถอนเนาะครับ
ป้ามาถอน ตัวนี้ยายถอน
ตัวนี้แดดมันก็ฮ้อน แดดมันจ้าแฮงเนาะครับเนาะ
แดดมันจ้า แดดจ้าแฮงมื้อนี้
มื้อแดดแฮงฮ้อน มื้อนี้ก็ฮ้อนนำครับ
เมื่อวานมันลมนะ เมื่อวานลมนะ
ครับ เมื่อวานก็ลมแฮงอยู่เนาะครับเนาะ
นี่ถอนแบบนี้
ตัวนี้ก็จะเป็น โอ้ แดดแฮงโพดครับนี่
แดดแฮง แดดแฮง
เบิ่งสภาพกับหูครับนี่ ตัวนี้ก็จะถอนเบิ่งเอานะ ต้นใดต้นใหญ่เนาะครับเนาะ
เลือกเอา มันเลือกเอา เลือกเอาต้นใดมันหนา มันหนา ไปถอนเอา
นี่ครับ ก็จะแบบนี้เลยนะครับเนาะ ชม แดดมันก็แฮงโพดครับ
แดดแฮงโพด เหลื่อมตา เหลื่อมตา เหลื่อมตา
แดดจ้าแฮง
แดดจ้า แดดจ้า
ตัวนี้ปลูกหยังนี่ แปลงนี่นี่
ปลูกหว่านใหม่ หว่านผัก
ตัวนี้หว่านใหม่นะครับเนาะ
ถอนออกไปขายก็หว่านใหม่ ถอนออกไป มันเป็นย้อนแบบนี้
นี่ครับ
ย้อนแบบนี้แหละ คอยเฮ็ดอ่ะ
ครับ ก็ค่อยเลือกหาเบิ่งเนาะครับเนาะ
คอยเลือกหา เดี๋ยวต้นใหญ่นะ
มันใหญ่นี่ มันได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ฮะ
ใหญ่ได้สูงสุดเท่าไหร่ครับ
ใหญ่เป็นยาวนะ
แม่นครับ
โอ้ ได้เป็นศอกที่แขน
แขนเนาะครับ
ศอก ศอก
ก็ปลูกจักมื้อนี่ครับ
โอ้ ต้นนี้มันได้สิได้เดือนหนึ่งแหละ
จะสิได้เดือนเนาะครับเนาะ นี่ครับ
มันเฮ็ดยากตัว เพื่อมันจะออกอีก ผักใหม่นำ
ก็จะขึ้นได้เนาะครับนั่นนี่
ขึ้นได้ เฮ็ดยากตัว บ่ได้เฮ็ดง่ายตัว
เลือก
ให้มันเต็มที่มันสิงามนะ ก็ให้ย้อนออกก่อน
บ่ให้มันหนาๆ เดี๋ยวมันแย่งสารอาหารกันครับ
ให้มันหลายๆ ก่อน
ครับ
เดี๋ยวหาก้อใหญ่ๆ นะ ที่ขึ้นแดดมันก้อใหญ่กว่านี้ แบ่งเอา แบ่ง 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 แบ่งเอา แบ่งเอา มันหลาย มันนำกัน
นี่เนาะครับท่านผู้ชม ไปเก็บได้เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ นี่ครับ